คือในมุมใบเตยอ่ะก็คือเป็น เหมือนกับผู้เสียหายละค่ะที่เราหลอกให้เราคือเราไม่รู้อ่ะ ค่ะเราไม่ทราบว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันจะเป็นอย่างนี้สุดท้ายแล้วใบเตยก็ต้องมาลงบันทึกประจำวันค่ะวันนี้ก็มา ลงบันทึกประจำวันค่ะ สำหรับกรณีที่เคสที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะให้กับประชาชนแล้วก็ผู้เสียหายได้รู้ว่าเราก็วันนี้เราได้ มาได้ทราบเรื่องแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้แล้วก็เอาจริงต้องขอโทษหลายๆอย่างที่ทำให้ ทุกๆหน่วยงานหรือหลายๆฝ่าย คลางเคืองใจหรือคลางแคลงใจกับเรื่องในส่วนนี้ค่ะวันนี้ก็เลยใบเตยก็อยากแก้ไขหลายๆอย่างข้อผิดพลาดที่ผ่านๆมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองทั้งหมดค่ะวันนี้ก็เลยพอรับทราบเรื่องเนี่ยสิ่งที่รู้สึกว่าปรึกษากับทนายแล้วก็ควรทำอย่างอันดับแรกเลยก็คือเราก็ควรมาลงบันทึกประจำวันเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆในเบื้องต้นกับกรณีเคสนี้ค่ะก็ถ้าเป็นใบเตยเนี่ยค่อนข้าง ซีเรียสเพราะเราก็กลัวว่าเอ๊ะจะมีการเกี่ยวโยงหรืออะไรหลายๆอย่างไปมาถึงกระทบหลักๆคือ ชื่อเสียงค่ะชื่อเสียงแล้วก็หลายๆอย่างคือเราก็ กับเคสที่ผ่านๆมาเราก็มีในเรื่องส่วนนี้มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะพอวันนี้ มามีในส่วนตรงนี้อีกซึ่งเรารู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วเราบริสุทธิ์ใจมากๆเราคือ ผู้ใช้แรงงานนะคะพูดง่ายๆเลยผู้ได้รับการว่าจ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรีบมาเคลียร์แล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจให้กับทุกๆฝ่ายที่ มีได้เห็นในสื่อต่างๆที่เกี่ยวกับเราในส่วนนี้ค่ะของใบเตยเป็นการว่าจ้างในการไลฟ์แล้วก็ต้องบอกตรงนี้ว่าไม่เกี่ยวกับห้างร้านใดๆ ของเจตั๊กก็คือเป็นแค่การจ้างไลฟ์ในส่วนของสินค้าที่เป็น Product ในส่วนของเครือของเขาแค่นั้นเองค่ะในส่วนของใบเตยเนี่ยก็จะเป็นสินค้าในเรื่องของโปรตีนนะคะ
ค่ะ อะฮะ
ครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่1ครั้งแรกและครั้งที่2ก็คือในส่วนของครีมกันแดด
อืม
ค่ะในส่วนของที่เห็น ปรากฏดังภาพใดๆที่ออกสื่อมาเนี่ยอันนั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับเราแล้วเพราะว่า ทางทีมงานของเขาได้เป็นส่วนของการแบบ จะเห็นว่ามีรูปพรรณเป็นแบบเหมือน
ค่ะ
เขาเรียกว่า
คืออย่างนี้ดีกว่าลูก
เครื่องรางค่ะ
ปี่เซียะ
ขออนุญาตอธิบายการรับงานส่วนใหญ่ผ่านลุกหมดทั้งสองครั้งเราไม่เคย
ค่ะ
อะฮะ
คุยตรงกับคุณตั๊กนะคะก็จะมีเหมือนทีมงานของเขาเนี่ยทักเรามาเพราะลุกเป็นผู้จัดการพี่เตยเนาะลุกก็จะตอบตลอดคุยกันตลอดทั้งสองครั้งไม่ได้มีการพูดถึงการไลฟ์ขายทองเลย
ค่ะ อือฮึอือฮึอืม ค่ะ เออ
ก็ครั้งแรกก็คือโปรตีน แล้วครั้งที่สองก็คือกันแดด
ค่ะ อะฮะ
เราก็จะเน้นย้ำถามลูกถาม brief ถามสคริปต์อะไรเงี้ย
อืม
คือคิดว่าลักษณะการทำงานของเขาคงไม่มี
ค่ะ
คิดว่าทั่วๆไปคนอื่นๆก็คงไม่มีเหมือนกัน
อืม
เราก็เลยโอเค พอเราถามปุ๊บมันไม่มีเราก็เลยมาดูกันหน้างานเพราะเราจะนัดกันครึ่งชั่วโมงก่อนอยู่แล้วเพื่อการพูดคุยว่าเอ๊ะวันนี้เราไลฟ์อะไร
อือฮึ
เรามีโปรโมชั่นอะไร
ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ได้จากการพูดคุย
ค่ะ อะฮะ
ก็จะไม่มีทองไม่มีเรื่องของทองไม่มีอะไรเลย
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาก็มีการปรากฏเนาะเหมือนครั้งที่สองอ่ะมีการแบบเอา เอาเครื่องรางเหรอ
มูอะเครื่องรางแผ่นมูคล้ายๆ
แผ่น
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 อะไรมาเหมือน
มู
เป็นแบบแผ่น
มาเป็นเกมกิจกรรมโดยที่ก็ไม่ได้บอกเราเหมือนกัน
ค่ะ อะฮะ
ค่ะไม่ได้แจ้ง
ใช่ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นปัญหาเพราะตอนนั้นเราก็คิดว่าเป็นเขาน่าจะทำร่วมสนุกทั่วไปมั้ง
อืมๆ
ค่ะเหมือนทุกๆครั้งที่ไลฟ์
เพราะว่า ใช่ค่ะ
คือสำหรับเคสใบเตยอ่ะไม่ได้เอ๊ะขนาดนั้นเพราะว่าตอนใบเตยได้ไปร่วมงานเนี่ยใบเตยไม่ได้โดนเปย์หนักหรือว่ามีสัมพันธ์อะไรที่นอกจากต่อเนื่องหลังจากการทำงานแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือในมุมใบเตยอ่ะก็คือเป็น
ค่ะ
เหมือนกับผู้เสียหาย
อืม
ละค่ะที่เราหลอกให้เราคือเราไม่รู้อ่ะ ค่ะเราไม่ทราบว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันจะเป็นอย่างนี้สุดท้ายแล้วแค่นั้นเองพอนะวันนี้พอเราได้ทราบเราสิ่งที่ใบเตยแก้ไขได้เบื้องต้นจากการที่ได้ร่วมงานกับเจ้าของกิจการที่ณวันนี้เป็นผลออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็ใบเตยก็ต้องมาลงบันทึกประจำวันค่ะเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจจากทางฝั่งเราก่อนเลยเบื้องต้นค่ะโอ้มีครบค่ะจริงๆแล้วน้องลูกยังเก็บทุกอย่างไว้ครบ
ไลน์แชทค่ะเพราะลูกเป็นคนรับงานเนาะ
อืม
ใช่
วันเกิดเรื่องปุ๊บก็เลยรู้สึกว่า คือ กรณีที่พี่เตยเคยเกิดคดีก่อนหน้านี้สอนอะไรเราเยอะ
ใช่
เราก็
อืมๆ
ค่ะ
จะรู้แล้วเราต้องทำอะไรบ้างเราต้องหาหลักฐานก่อนเลยอันดับแรกว่าเอ้ยตอนนั้นเราคุยยังไงไว้เรารับค่าจ้างมาเท่าไหร่เราดีลอะไรยังไงกับใครเพราะฉะนั้นเราลุกรีบหาปุ๊บก็ส่งให้พี่ทนายเลยทุกอย่างก็รู้สึกว่า
เออๆ อืม
ก็เรายืนยันความบริสุทธิ์อะเพราะเราคือคนทำงานเนาะก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็ไม่มีส่วนเอาจริงๆไม่ส่วนเกี่ยวข้องหรือเป็นหุ้นส่วนหรืออะไรใดๆเกี่ยวกับบริษัทอะไรใดๆของเจ๊ตั๊กสักอย่างเลยอันนี้ต้องเคลียร์ตัวเองตอนนี้เลย
อืม เมื่อวานเห็นข่าวเห็น
อันนี้ไปเลยว่านะวันนี้ก็น่าจะจบตรงที่ตรงนี้ก่อนค่ะแต่ว่า step ต่อไปก็เดี๋ยวรอว่าถ้าทางสืบสวนสอบสวนกลางเรียกไปเราก็ไปให้เป็นพยานแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวก็คงว่ากันอีกทีว่ามันจะเป็นในขั้นตอนไหนต่อไปค่ะ